สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมไปนะครับ นี่กำลังเข้าเกมสนุกสนาน รอเข้าเกมนะครับ นี่มีอะไรแบบนี้มีกาโกครับกดรับไปเลย นี่เริ่มเลยนะครับ มีผักที่กดรับก็คือสัตว์น้ำนะครับผม มีตัวโมซาซอร่างกายพันธุ์สู้กับตัวอะไรดีครับ สู้กับตัวคอที่มีชื่อว่าไฮดราละกัน เฮ้ยไม่ใช่เลย คือเด็กโปร นะผม ตาย ยกสุดท้าย สู้กับ ปลาเปลือยท้องแดง 3 ตัว แล้วก็ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ถึงจะเลยครับ อาจจะมาทำอยู่นะครับผม แล้วก็ไปเรื่องก็จะ ทำ เพราะว่าติดเรื่องของเรื่องอยู่ ค่อยๆ โอเคโอเค